ตอนนี้สี่ทุ่ม มาดูว่าซอยกลางคนเยอะไหม ร้านผมมันอยู่ตรงหัวมุมมันก็เลยคน เดินมาดูหนังมากกว่า เส้นเนี้ยปลาบงปลาโป่งนี่คนโอ้โห สมละ ที่ราคามัน ก็ไม่ได้แพงมากนะแต่เขาเหมาหมื่นหนึ่ง ซอยเนี้ยแต่ว่าโซนเนี้ยมันปลาโป่งหมดเลย นะ ปลาโป่งยิงปืนโซนเนี้ยเขาเหมาหมื่นหนึ่ง เนี่ย มันก็ถูกกันนะอ้าว อาจารย์มงไฟนี่มา กุ้งเจริญทรัพย์โอ้โห มาขาย ขาย ขนมพ่นควันนะ จะเป็นของศรีสะเกษนะครับส่วนมาก ที่ก็ทำกัน พวกปลาโป่งพวก สไลเดอร์ของเล่นเนี่ย เนี่ยพวกที่มาทีหลังเขาก็อยู่เนี่ยไก่เขย่าก็ได้อยู่เนี่ย เออ บาร์บีคิวหมีก็อยู่ตรงเนี้ย ย่างกันเพลินเลย ประตูเข้ามาทางนี้ไง หมาล่าอย่างเนี้ย อ้าว ร้านเหล้ายังอยู่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ โชว์ไง โอ้ย นี่อยู่นี่อยู่นี่เงี้ยเงี้ย แจงไปไหนหมดแล้ว gift shop โอ้ gift shop มาอยู่นี่ สโมกกี่ใบ เพลงไหนเพลงไหน ตรงนี้เพลงไหน ว่า ได้ไม่เยอะ ของก็ดีหมดแล้ว ก็อยู่แค่นี้แหละตรงเนี้ย ก็ปลาปอง นี่ก็ ของเจ้าถิ่นเขามาอยู่ตรงเนี้ยขายเหล้าขายเบียร์ ขายน้ำขายน้ำ ผมก็ เดินกลับรอบนึง มันก็มีพวกนี้มันคือซอยนี้มีคนเดินไง เขามาปาโป่งกันยิงปืนอะไรเงี้ย แต่ว่ามัน ของกินมันมีโซนนู้นอ่ะ เนี่ยเราเดินดูนะครับ มันก็ดีอะอากาศมันแบบอากาศ เข้าสู่หน้าหนาว เต็มฤดู โซนอีสานใต้เนี่ยไม่ต้องถามหาฝน นะครับ อ่า โซนนู้นก็ปลาโป่ง โซนนู้นชิงช้าปลาโป่ง คนเริ่มแบบน้อยแล้วแต่มีพวก ไส้กงไส้กรอกกินได้ทางโน้นก็เริ่มเงียบแล้ว ไปสอยดาวได้แต่หมอน วาดรูป สไลเดอร์ เนี่ยตรงนี้เขากินหมดเลย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสไลเดอร์ ถ้าได้ตรงเนี้ยโอเคเลยนะ มองไม่ออกไง มันแบบพอเดินมาตรงนี้ปุ๊บมีขนม มองก็เห็นสไลเดอร์ เขาไม่รู้ว่ามีร้านไง จริงๆร้านปลาหมึกก็มาบังนะปกติอะ มันต้องอยู่ตรงนี้เลย งงเหมือนกัน เออเขามาอยู่ตรงหนังเหมือนเดิมแหละครับ ตรงนี้ก็เห็นหมอลำ เนี่ย เอออยู่ที่ที่เดิมนมครกหมดแล้ว เหลือแต่โกโก้เนี่ยยังไม่หมด เนี่ย